เรื่องน่าสนใจกันวันนี้นะคะเอ่อคำถามที่อาจจะอยู่ในใจใครหลาย ๆ คนเลย ก็น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันค่ะ คือทำยังไงดีถึงจะเรียกว่าเก่งขึ้นมาได้จริง ๆ คะมันเป็นเรื่องของพรสวรรค์อย่างเดียวเลยหรือเปล่า หรือว่ามันมีสูตรลับ มีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่ อย่างในบทความที่เราได้อ่านมาจากมิตรโพเนี่ยเขาเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพมากเลยนะคะ ระหว่างคนที่แบบพอลาออกไปแล้วองค์กรเสียดายมาก ๆ เลย กับอีกคนหนึ่งที่อาจจะเอ่ออยู่หรือไปก็อาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่
ครับ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองพิจารณาเรื่องนี้กันจากหลาย ๆ มุมเลยค่ะ เรามีทั้งแนวทางที่ค่อนข้างจับต้องได้เป็นข้อ ๆ เลย จากบทความของมิตรโพ แล้วก็มีแนวคิดที่เอ่อลึกซึ้งลงไปอีกนะคะ เกี่ยวกับศาสตร์แห่งความชำนาญหรือ mastery จากหนังสือเล่มหนึ่งที่เขาศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย และแน่นอนค่ะที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องกฎหมื่นชั่วโมง ที่เราได้ยินกันบ่อยมาก ๆ จากคลิปของ Spring News เนี่ย เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงกันแน่
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ลองกลั่นเอาแก่นสำคัญจากข้อมูลที่หลากหลายมากๆ พวกนี้ออกมานะครับ เพื่อให้เราเข้าใจจริง ๆ ว่าอะไรคือปัจจัยที่ขับเคลื่อนสู่ทักษะความเชี่ยวชาญในระดับสูงๆ ไม่ใช่แค่ความเชื่อที่เราได้ยินกันมาผิวเผิน แต่เราจะพยายามมองให้ลึกลงไปถึงแก่นของมันจริง ๆ ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลองเริ่มจากคำแนะนำที่ดูเป็นรูปธรรมมาก ๆ จากมิทรอฟิลก่อนดีไหมคะ เขาสรุปมา เก้า ข้อเนี่ย แต่เอ่อแทนที่เราจะไล่ไปทีละข้อเลย ลองมองเป็นภาพรวมก่อนดีไหมคะ เหมือนเขาพยายามจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับพื้นฐานของการเป็นคนเก่ง
ได้เลยครับ ผมว่าถ้ามองภาพรวม เก้า ข้อนั้นเนี่ยเอ่อเราอาจจะลองจัดกลุ่มดูได้นะครับ อย่างกลุ่มแรกที่ผมเห็นชัดๆเลย คือเกี่ยวกับทัศนคติ แล้วก็แรงขับจากข้างใน เช่น การใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลาทำตัวเหมือนหนอนหนังสือจริง ๆ จังๆ เลยนะครับ อ่านเพื่อเพิ่มพูนความรู้ หรือว่าการมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆว่า เราอยากจะไปให้สุดในด้านไหน เหมือนการหาภารกิจของตัวเองให้เจอให้ได้ก่อน แล้วก็เรื่องความมุ่งมั่น อดทนไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ อันนี้แหละครับที่มันตอกย้ำแนวคิดเรื่อง พรแสวงว่ามันสำคัญกว่าพรสวรรค์จริง ๆ นะ และสุดท้ายในกลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องทัศนคติเชิงบวก การมองความผิดพลาดว่าเป็นการเรียนรู้ ล้มแล้วก็ต้องรีบลุกให้ไว
อ๋อ ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ คือเป็นเรื่องของ mindset ที่ต้องมีเป็นพื้นฐานก่อนเลยใช่ไหมคะ แล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมคะ
กลุ่มต่อมาผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการลงมือทำจริง ๆ แล้วก็การมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกครับ อย่างเช่น การพาตัวเองไปอยู่ใกล้ ๆ คนเก่ง หา role model หาต้นแบบเพื่อเรียนรู้ เพื่อซึมซับวิธีการคิดการทำงานของเขา การกล้าที่จะเผชิญหน้ากับงานยากๆ งานที่ท้าทาย เพราะนั่นแหละครับ คือโอกาสให้เราเติบโตจริง ๆ และอีกอย่างก็คือการสร้างเครือข่ายหรือที่เรียกว่า community of practice นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน อันนี้ช่วยให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้นมากๆเลย
อืม ค่ะ แล้วเหมือนจะมีกลุ่มสุดท้ายที่เป็นเหมือนรากฐานคอยสนับสนุนอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กลุ่มสุดท้ายก็คือ หนึ่ง. การมีคุณธรรมเป็นหลักยึดเอาไว้ เพราะความเก่งอย่างเดียว ถ้าไม่มีความดี มันก็อาจจะไม่ยั่งยืนนะครับ และ สอง. คือการพัฒนาทักษะพื้นฐานที่มันจำเป็นมาก ๆ ในยุคนี้ อย่างที่บทความเขาเน้นเลยก็คือ ภาษาอังกฤษกับ ไอ ที พอมองแบบนี้จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่checklist ว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่มันคือการสร้างระบบนิเวศของการเติบโตขึ้นมารอบๆตัวเราเลย ทั้งข้างในจิตใจเรา และก็ข้างนอกตัวเราด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องการไม่กลัวงานยากนี่แหละครับ ที่ดูจะเป็นจุดร่วมสำคัญมากๆ ที่ผลักดันให้เกิดการพัฒนาอย่างแท้จริงเลย
พอจัดกลุ่มแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ มันเชื่อมโยงกันหมดจริง ๆ ด้วย ทีนี้พอเรามีพื้นฐานแบบนี้แล้ว มีแนวคิดที่เขาพาเราไปไกลกว่าแค่การเป็นคนเก่งธรรมดา แต่ไปถึงระดับปรมาจารย์เลยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า mastery ดิฉันสนใจตรงจุดที่หนังสือเขาบอกว่า เออ มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่กลุ่มอัจฉริยะเท่านั้นนะ แต่คนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยก็สร้างมันขึ้นมาได้
ถูกต้องเลยครับ หนังสือ Mastery ของ Robert Greene เนี่ยเขาเจาะลึกกระบวนการนี้มาก ๆ เขาบอกว่ามันคือการเดินทางที่ยาวนานนะครับ แต่ว่ามันมีขั้นตอนที่ค่อนข้างชัดเจน ไม่ใช่เรื่องของโชคหรือพรสวรรค์ลอย ๆ มาเลย จุดเริ่มต้นที่ก็บอกว่าสำคัญที่สุดเลย คือสิ่งที่เขาเรียกว่าการค้นพบกระแสเรียกของคุณ discover your calling ซึ่งมันหมายถึงการกลับไปเชื่อมต่อกับความสนใจลึกๆของเรา หรือความถนัดที่เราอาจจะหลงลืมไปแล้ว ตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับ อะไรคือสิ่งที่เราเคยหมกมุ่นกับมันมากๆ สงสัยหรือเล่นสนุกกับมันได้เป็นวันๆ โดยไม่รู้สึกเบื่อเลย การหาแก่นตรงนี้ให้เจอ มันเหมือนเราเจอเข็มทิศที่จะนำทางเราไปครับ
อ๋อ เหมือนเป็นการหา why ของตัวเองให้เจอก่อนเลยนะคะ แล้วพอเจอแล้วกระบวนการมันเป็นยังไงต่อคะ ต้องทำอะไรบ้าง
ครับพอเจอแล้วก็จะเข้าสู่ระยะที่เขาเรียกว่า การเป็นผู้ฝึกหัด apprenticeship อันนี้สำคัญมาก คือมันไม่ใช่แค่การไปเข้าคอร์สเรียนเฉยๆนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างลึกซึ้งเลย ในระยะนี้เนี่ยมันจะมี สาม ขั้นตอนย่อๆ อยู่ข้างในอีกที ขั้นแรกคือ การสังเกตระดับลึก deep observation คือช่วงที่เราต้องเรียนรู้กฎกติกาในวงการนั้นๆ สังเกตผู้คน สังเกตความสัมพันธ์เชิงอำนาจ โดยที่เอ่อเราอาจจะยังไม่ต้องแสดงความเป็นตัวเองออกมามากนัก เก็บข้อมูลไปก่อน เหมือนชาลส์ดาร์วินตอนที่เดินทางไปกับเรือบีเกิลอะครับ ที่เขาเน้นเก็บข้อมูล สังเกตอย่างเงียบๆก่อน
อืม อืม ค่ะ พอสังเกตจนเข้าใจภาพรวมคร่าวๆ แล้วก็ถึงเวลาลงมือฝึกจริง ๆ จัง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นที่ สอง คือการได้ทักษะมา skill acquisition ตรงนี้แหละครับคือการฝึกฝนอย่างจริงจัง และต้องอดทนมาก ๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาเรียกว่าความรู้ที่ซ่อนเร้นหรือ tacit knowledge ซึ่งไอ้ความรู้แบบนี้มันเป็นความเข้าใจหรือทักษะที่อ่ามันไม่ได้มีเขียนไว้ในตำราเป๊ะๆอะนะครับ มันต้องเรียนรู้ผ่านการลงมือทำลองผิดลองถูกจริง ๆ หรือการได้เห็นคนเก่งๆเขาทำให้ดู มันต้องอาศัยความอดทนมาก ๆ กับความน่าเบื่อของการฝึกซ้ำๆนะครับ และตรงนี้เองที่ตัวเลขหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถูกพูดถึงในหนังสือเล่มนี้ด้วย แต่เขาพูดในบริบทว่ามันเป็นเหมือนเกณฑ์คร่าวๆอะครับของเวลาที่อาจจะต้องใช้ในการฝึกฝนอย่างเข้มข้นมากๆ เพื่อให้ได้ทักษะในระดับสูง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ tacit knowledge ก็คือเคล็ดลับวิชาที่ต้องเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงนี่เอง แล้วขั้นสุดท้ายของการเป็นผู้ฝึกหัดล่ะคะ คืออะไร
ขั้นสุดท้ายคือการทดลอง experimentation ครับ เมื่อเรามีพื้นฐานทักษะที่แน่นพอแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะเริ่มใส่ความเป็นตัวเองลงไป ลองผิดลองถูกกับแนวทางใหม่ๆ กล้าที่จะแตกต่าง เพื่อที่จะปูทางไปสู่ระยะต่อไป ที่เรียกว่าการลงมือทำอย่างสร้างสรรค์ creative active แล้วก็ท้ายที่สุดเลยคือ ความเชี่ยวชาญขั้นสุด mastery แต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย หนังสือเขาก็เน้นอีก สอง เรื่องที่สำคัญมาก ๆ ในช่วงฝึกหัดนะครับ คือ หนึ่ง. การมีผู้ชี้แนะหรือ mentors ที่ดี ที่จะช่วยย่นระยะเวลาการเรียนรู้ของเรา แล้วก็ให้มุมมองที่เราอาจจะมองไม่เห็นเอง และ สอง คือ ความฉลาดทางสังคมครับ คือทักษะในการรับมือกับผู้คน ความขัดแย้ง การเมืองในที่ทำงานอะไรพวกนี้ เพื่อไม่ให้เราหมดพลังไปกับเรื่องจุกจิก จนไม่มีสมาธิไปพัฒนาทักษะหลัก ๆ ของเรา
โห ฟังดูแล้วกระบวนการมันซับซ้อน แล้วก็ต้องใช้ความทุ่มเทสูงมาก ๆ จริง ๆ นะคะ มีประเด็นหนึ่งที่ดิฉันชอบมากเลยจากช่วงฝึกหัด คือเขาแนะนำว่าให้คุณค่ากับการเรียนรู้มากกว่าเงินทองในช่วงแรก ๆ อันนี้น่าคิดมากเลยนะคะ คือเหมือนกับว่าให้เราโฟกัสไปที่การเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ความรู้ทักษะก่อน เรื่องเงินอาจจะตามมาทีหลัง
ครับ เป็นแนวคิดที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ เพราะมันสอดคล้องกับการมอง mastery เป็นการลงทุนระยะยาวจริง
เอาละค่ะ พอพูดถึงเรื่องการทุ่มเทเวลามาก ๆ เพื่อฝึกฝนเนี่ย มันก็อดไม่ได้เลยที่จะนึกถึงกฎหมื่นชั่วโมงที่เราได้ยินกันบ่อยมาก ๆ เลยนะคะ จากหนังสือ Outliers ของ Malcolm Gladwell ที่ยกตัวอย่างคลาสสิกอย่างวง The Beatles หรือ Bill Gates อะไรแบบเนี้ยดิฉันก็สงสัยมาตลอดเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ ไอ้เรื่องหมื่นชั่วโมงเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์มันเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าในคลิปวิเคราะห์ของ Spring News ที่เราได้ดูกันเนี่ย เขาให้มุมมองที่ช่วยคลายข้อสงสัยนี้ได้ดีมากๆเลยครับ อย่างแรกเลย เราต้องเข้าใจที่มาที่ไปนิดหนึ่งก่อน คือ Gladwell เนี่ยเขานำเสนอได้น่าสนใจทำให้คนจำง่ายก็จริง แต่ว่าต้นทางจริง ๆ ของแนวคิดนี้ มันมาจากงานวิจัยของศาสตราจารย์แอนเดอร์ส เอริกสันซึ่งท่านศึกษาเรื่องความเชี่ยวชาญ หรือ expertise โดยเฉพาะเลยครับ
แล้วงานวิจัยต้นทางของศาสตราจารย์เอริกสันเขาว่ายังไงคะ มันต่างจากที่แกลดเวลสรุปไว้เยอะไหมคะ
ต่างในรายละเอียดที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ประเด็นคือตัวเลข หมื่น ชั่วโมงเนี่ย มันเป็นแค่ค่าเฉลี่ยนะครับ ที่เอริกสันเขาพบในกลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดียวเท่านั้น คือกลุ่มนักไวโอลินระดับท็อปที่สถาบันดนตรีในเบอร์ลิน ไม่ใช่กฎตายตัว หรือ Magic Number ที่จะเอาไปใช้ได้กับทุกคน ทุกทักษะหรือทุกสาขาอาชีพเลยครับ บางทักษะอาจจะใช้เวลาน้อยกว่านั้นเยอะ บางทักษะอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นมาก ๆ ก็ได้
อ้าวเหรอคะ แสดงว่าตัวเลขไม่ใช่ประเด็นหลักเลย แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่เอริกสันค้นพบจริงๆล่ะคะ ถ้าไม่ใช่จำนวนชั่วโมง
หัวใจสำคัญที่เอริกสันเน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือ คุณภาพของการฝึกซ้อมครับ ไม่ใช่แค่ปริมาณชั่วโมงอย่างเดียว เอริกสันเรียกสิ่งนี้ว่าการฝึกฝนอย่างตั้งใจ deliberate practice ซึ่งมันมีความหมายเฉพาะเจาะจงนะครับ ไม่ใช่แค่การทำซ้ำ ๆ ไปเรื่อย ๆ เป็นชั่วโมงชั่วโมง การฝึกฝนแบบนี้เนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบสำคัญสำคัญคือ หนึ่ง. ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก ๆ ครับ ต้องรู้เลยว่าการฝึกครั้งนี้เราจะพัฒนาทักษะย่อยส่วนไหน ไม่ใช่แค่เล่นไปเรื่อยๆ สอง. ต้องใช้สมาธิที่จดจ่อสูงมาก ๆ ครับ คือต้องทุ่มเทสมาธิทั้งหมดไปกับการฝึกนั้น ๆ เลย สาม. ต้องมีfeedback ที่รวดเร็วและชัดเจนครับ คือต้องรู้ผลทันทีหรือเร็วที่สุด ว่าสิ่งที่เราทำไปมันถูกหรือผิด ดีขึ้นหรือแย่ลงตรงไหน อาจจะมาจากครู จากโค้ชหรือแล้วแต่การประเมินตัวเองอย่างจริงจัง เช่น การอัดวิดีโอตัวเองเล่นกีฬา แล้วมานั่งวิเคราะห์หาจุดบกพร่อง สี่. และสำคัญที่สุดคือการผลักดันตัวเองออกจาก comfort zone ตลอดเวลาครับ ต้องกล้าทำในสิ่งที่มันยากขึ้น ท้าทายขึ้นเสมอ ไม่ใช่ทำแต่สิ่งที่ตัวเองทำได้ดีอยู่แล้วซ้ำๆ
นึกภาพตามออกเลยค่ะ เหมือนในคลิปที่เขายกตัวอย่างคนฝึกกีตาร์คอร์ด F ใช่ไหมคะ ถ้าแค่นั่งดีดคอร์ดง่ายๆ ที่เราเล่นได้แล้ว วนไปวนมาเป็นชั่วโมง อันนั้นก็อาจจะไม่ใช่ deliberate practice เท่าไหร่ แต่ถ้าเราตั้งใจเลยว่า วันนี้ฉันจะต้องจับคอร์ด F ให้ได้เสียงบอดน้อยลงให้ได้ แล้วก็พยายามหาวิธีวางนิ้วใหม่ๆ ลองผิดลองถูกถึงแม้จะเจ็บนิ้วหรือหงุดหงิดบ้าง อันนั้นแหละคือการฝึกฝนอย่างตั้งใจจริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ คุณภาพของการฝึกฝนเนี่ยมันสำคัญกว่าปริมาณชั่วโมงล้วนๆครับ แล้วก็มีงานวิจัยใหม่ ๆ นะครับ ที่เป็นการทบทวนงานวิจัยจำนวนมากหรือ Meta Analysis เนี่ยเขาก็ยืนยันว่าปัจจัยเรื่องชั่วโมงฝึกซ้อมอย่างเดียว มันอธิบายความแตกต่างของความเก่งได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองครับ อย่างเช่นในด้านดนตรีอาจจะอธิบายได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หรือในด้านเกมอาจจะอธิบายได้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันหมายความว่ามันมีปัจจัยอื่นอีกเยอะมากๆเลยที่เกี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่ใช่แค่ชั่วโมงฝึก
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่ากฎหมื่นชั่วโมงเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดหรือเรื่องหลอกลวงอะไร แต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมากๆเลย แล้วปัจจัยอื่น ๆ ที่ว่าเนี่ยค่ะ มันมีอะไรบ้างคะที่ส่งผลต่อการที่เราจะเก่งหรือไม่เก่ง
ครับ มีหลายอย่างเลยครับที่ส่งผลต่อการพัฒนาความเชี่ยวชาญของเราได้ อย่างแรกเลยก็คือพรสวรรค์ หรือพื้นฐานทางพันธุกรรม อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าบางคนอาจจะมีแวว หรือเรียนรู้บางอย่างได้เร็วกว่าคนอื่นจริง ๆ แต่ถึงจะมีพรสวรรค์แค่ไหน ก็ยังต้องฝึกฝนอย่างตั้งใจอยู่ดีนะครับ พรสวรรค์อย่างเดียวไม่พอแน่นอน ต่อมาคือคุณภาพของการสอนหรือของโค้ช อันนี้สำคัญมาก ครูหรือ mentor ที่ดีมากๆเนี่ยสามารถเร่งการพัฒนาของเราได้แบบก้าวกระโดดเลย เพราะเขาช่วยชี้จุดบอดให้เราได้ ให้เทคนิคที่ถูกต้อง แล้วก็ให้feedback ที่ตรงจุด อีกปัจจัยคือแรงจูงใจ ความมุ่งมั่น แล้วก็ทัศนคติของตัวเราเอง อันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลย ถ้าใจเราไม่สู้ หรือขาดความเชื่อมั่น การฝึกฝนมันก็ยากที่จะต่อเนื่อง แล้วก็เข้มข้นพอที่จะไปถึงระดับสูงๆได้ แล้วก็มีเรื่องอายุที่เริ่มฝึกด้วยครับ ในบางทักษะ โดยเฉพาะที่ต้องใช้ร่างกายมากๆ หรือทักษะด้านภาษา การเริ่มฝึกตั้งแต่อายุน้อยๆ ก็อาจจะได้เปรียบในเรื่องความยืดหยุ่น หรือการปรับตัวของสมองและร่างกาย สุดท้ายก็คือโอกาสและสภาพแวดล้อมครับ การที่เราเข้าถึงทรัพยากรที่ดี เครื่องมือที่เหมาะสม หรือได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มันก็มีผลอย่างมากเช่นกัน
ฟังดูแล้วมันเป็นส่วนผสมที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่สูตรสำเร็จง่าย ๆ ว่า เออ ทุ่มเทเวลาไปเยอะ ๆ เดี๋ยวก็เก่งได้เอง
ใช่เลยครับ มันคือการผสมผสานกันของหลาย ๆ ปัจจัยเหล่านี้ โดยที่การฝึกฝนอย่างตั้งใจหรือ deliberate practice เนี่ย เป็นแกนหลักที่สำคัญมาก ๆ แต่ก็ต้องมีปัจจัยอื่น ๆ มาช่วยสนับสนุนด้วยครับ ถึงจะไปได้ไกล
โอเคค่ะ วันนี้เราได้สำรวจกันมาตั้งแต่คุณสมบัติพื้นฐานที่คนเก่งควรจะมี ไปจนถึงกระบวนการที่ลึกซึ้งมาก ๆ สู่ Mastery แล้วก็ความเข้าใจใหม่ ๆ เกี่ยวกับกฎ หมื่น ชั่วโมง และหัวใจสำคัญคือการฝึกฝนอย่างตั้งใจ ถ้าจะให้ลองกลั่นทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ ออกมาเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ แค่ไม่กี่อย่าง มันคืออะไรคะ
ผมคิดว่า แก่นแท้ร่วมกันของทุกๆ แนวคิดที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลยนะครับ คือความตั้งใจ intentionality และการมีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้ง deep engagement ครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมาย การใฝ่รู้อยู่เสมอ จากแนวคิดของมิตรโพ หรือการค้นหากระแสเรียกของตัวเอง และการเข้าสู่ช่วงฝึกหัดอย่างจริงจังใน Mastery หรือการฝึกฝนอย่างตั้งใจตามแนวคิดของเอริกสัน ทั้งหมดนี้มันต้องการความจงใจ ความใส่ใจ และการลงลึกกับสิ่งนั้นๆ อย่างแท้จริงเลยครับ ไม่ใช่แค่การทำไปตามหน้าที่ หรือใช้เวลาให้มันหมดหมดไปวันๆ ถ้าจะเปรียบเทียบนะครับ คุณสมบัติ เก้า ข้อจากมิตรโพเนี่ย มันเปรียบเหมือนดินที่ดีที่เราต้องเตรียมไว้ เป็นทัศนคติและนิสัยพื้นฐานที่เอื้อต่อการเติบโต ส่วนกระบวนการ Mastery ก็เหมือนให้แผนที่การเดินทางระยะยาวแก่เรา และการค้นพบกระแสเรียกหรือ calling ของตัวเอง ก็เป็นเหมือนเชื้อเพลิงสำคัญ ที่จะขับเคลื่อนให้เราสามารถอดทนฝึกฝนอย่างตั้งใจ หรือ deliberate practice ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องยนต์หลักในการพัฒนาทักษะของเราได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน คือทุกอย่างมันต้องทำงานร่วมกันครับ ถึงจะเกิดผลสูงสุด
ฟังดูแล้วก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาเลยนะคะ นั่นหมายความว่าการที่เราจะไปถึงจุดที่เรียกว่าเป็นเลิศในสิ่งที่เราทำได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันหรือจำกัดอยู่แค่คนพิเศษหยิบมือเดียวจริง ๆ สินะคะ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความพยายามที่เอ่อต้องถูกทิศทางด้วย มีความอดทน แล้วก็ที่สำคัญคือการค้นพบสิ่งที่เรารักที่จะทำมันจริง ๆ ด้วย ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นลอยๆ โดยบังเอิญ
ถูกต้องครับ มันคือการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งสติ ปัญญา กลยุทธ์ แล้วก็ใช้หัวใจด้วยครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เดินทางผ่านหลากหลายแง่มุมเลยนะคะ จากความอยากแค่เก่งแบบทั่วไปที่เราอาจจะเคยคิดกัน สู่ความเข้าใจใน Mastery ที่ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็หัวใจของ deliberate practice ที่มันดูเป็นรูปธรรมจับต้องได้มากขึ้น
ครับ และเพื่อให้การพูดคุยของเราในวันนี้มันไม่จบแค่ความเข้าใจเฉยๆนะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อย ที่ต่อยอดมาจากสิ่งที่เราคุยกันโดยเฉพาะเรื่องคุณภาพของการฝึกฝนที่เราเน้นกันมาตลอดนะครับคำถามก็คือ ถ้าเรารู้แล้วว่าคุณภาพมันสำคัญกว่าปริมาณชั่วโมง อะไรคือก้าวแรกที่จับต้องได้มากที่สุดที่เราแต่ละคนควรจะลงมือทำเดี๋ยวนี้เลย เพื่อให้เราแน่ใจได้ว่า เวลาที่เรากำลังจะใช้ไปกับการเรียนรู้สิ่งที่เราสนใจมากๆนั้นน่ะ มันเป็นการฝึกฝนอย่างตั้งใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่การทำซ้ำๆเดิมๆ โดยที่อาจจะไม่ได้พัฒนาขึ้นเลย
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปลงมือทำจริง ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียว ขอบคุณสำหรับมุมมองแล้วก็ข้อคิดดีๆ ในวันนี้นะคะ หวังว่าการเจาะลึกของเราในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับการเดินทางแห่งการเรียนรู้ของทุกๆ คนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ